ยุหยาตรา หมายถึงกระบวนเสด็จพระราชดำเนินของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ที่จัดเป็นริ้วกระบวนแห่ตามระบอบโบราณราชประเพณี กระบวนแห่ที่กล่าวนี้ มีทั้งกระบวนแห่เสด็จพระราชดำเนินโดยสถลวิถีและชลวิถี กระบวนแห่เสด็จพระราชดำเนินโดยสถลวิถีเรียกว่า กระบวนพยุหยาตราสถลมาร์ค กระบวนพยุหยาตราสถลมาร์คนี้ แต่โบราณท่านจัดแยกเป็นกระบวนช้างกระบวนม้าและกระบวนเดินเท้า เมื่อพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินทางไกลรอนแรมไปในป่า เช่นเสด็จพระราชดำเนินไปนมัสการพระพุทธบาทก็อาจใช้กระบวนช้างหรือกระบวนม้า บางครั้งก็จัดเป็นกระบวนผสม คือมีทั้งกระบวนช้างกระบวนม้าและกระบวนเดินเท้า ในการต่อมาโดยเฉพาะในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ กระบวนพยุหยาตราสถลมาร์ค คงเหลือแต่กระบวนเดินเท้า ริ้วกระบวน พยุหยาตราสถลมาร์คมีริ้วกระบวนอยู่สามกระบวนคือหนึ่งกระบวนหน้า สองกระบวนพระบรมราชอิสริยยศ สามกระบวนหลัง การเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครเนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น เป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณกาล ความมุ่งหมายสำคัญของการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร ก็เพื่อที่จะให้อาณาประชาราษฎร์ที่ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในพระราชวัง ได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทชมพระบารมี และมีโอกาสแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ แต่สำหรับการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านี้ ไม่ใช่เนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก แต่เป็นพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบสามรอบ
ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
วันที่เจ็ดธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เวลา สิบสี่นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ทรงพระมาลา เสด็จพระราชดำเนินจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง ออกยังเกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท ประทับพระที่นั่งราชยานพุทธานทอง ทหารบกยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ดนัด
กระบวนพระบรมราชอิสริยยศ กลับหลังหัน
ระวิระวาดวัน ขึ้นธันวาที่เจ็ดตรง พระเสด็จเลียบเมืองทรงราชยานพุทธานทอง งามเงื่อนเหมือนนิมิต เพียงพระวิษณุนาถครอง เหนือครุฑรุดฟ้าพยองใครได้เห็นเป็นบุญตา กลนเกลือนกระบวนใหญ่สล่างพันนึก พลรบพลเรือนอทึกเทียบริ้ว สี่สายผึ่งผายผนึกแผนกเรียบรายแห่ กลองชนะจังหวะวิวสง่าเวิงวังชัย อุโคตคลื่นปืนใหญ่ก้องสนามหลวง ยิงสรุดร้อยเอ็ดกระทรวงสั่งสัน เทลาญาตราทบวงพยุหญาต จากพระราชวังชั้นแรกล้อมฉลองชัย ทวยไทยทวยเทศล้วนเริงประนอม ชมพระบารมีจอมเจิดกล้า เสียงลือระบือหอมเกียรติราชเฉลิมเอ่ย อุภัยภาคสถลมาเคล้า มนุษย์ร้อยพันขนาน ราษฎรกรกระพุ่มจ้องจับเนตรพระเอ่ย เหมือนจะทูลภูเบศบ่งชั้น สวมสุชัยมังคเลศเฉลิมราชถวิลราย โดยสมัครสามิภักดิ์ชั้นเลือดเนื้อถือถวาย เพลิดพริ้งพระกรดกั้นสุวรรณเถลิง บังสุริยะบังศูนย์เริงเร่าไทย พัดโบกโบกบันเทิงถวายรื่นลมแห่ทกลพระเกียรติยศไว้สับสร้างสมพงษ์ ลูกหลานรุ่นหนุ่มเฒ่าเทมา บ้านนอกขอกนาพาเพื่อนเข้า กรุงมุ่งตื่นบุญบารมิราชเราแล ชมชื่นระรื่นเฝ้าบาทเมื่อเฉวียนมือ กระบวนพยุหยาตราถึงวรนิเวศ เทียบที่เกยหน้าวัด เสด็จพระราชดำเนินลงจากพระราชยานพุทธานทอง เปลื้องพระมหามาลาแล้ว เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ ทรงรับผ้าปราดสำหรับห่มพระประธานจากพนักงานสุภรัตน์ แล้วพระราชทานผ้าให้เจ้าพนักงานภูษามาลา รับไปห่มพระประธาน ทรงวางต้นไม้ทองต้นไม้เงิน และธูปเทียนแพรถวายพระประธาน ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ และเครื่องราชสักการะ ถวายบังคมพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หก ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ และพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ เสด็จพระราชดำเนินออกจากพระอุโบสถ ไปยังพระพลา
ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประทับพระราชยานพุทธานทองที่เกย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยาตรากระบวน
กระบวน พระบรมราชอิสริยยศ กลับหลังหัน
พุทธตาลที่นั่งต้น งามเลิศล้นทกลเวียง ตีแตรแร่แตนเสียง ท้ากลองชนะ ตะเติงขาน อัศจรรย์พลันอากาศแสงศูนย์ศาสตร์กลับชื่นชวน ร่มเย็นเป็นแสงนวลจับพระพักตร์พระจักรี ทุกเกตทุกกรก้มทุกหัตถพนมภูบดี ทุกปากเปล่งบารมีพระมากล้นพ้นรำพัน ตะวันชายผายขบวนผ่านสู่สะพานผ่านฟ้าพลัน ห้าองค์พระจอมขวัญ สี่ทูลกระหม่อมพร้อมเฝ้าชม งามไหนไปแม้นมุกมงคลพระเอ่ย พระเนตรพระโอษฐ์ยนต์หยิ่งยิ้ม จับตาไพร่ฟ้ากลตรัสประกาศก้องแล เราจักเลี้ยงเวียงปิ้น ปกฟ้าสถาวร กระบวนพยุหยาตรา กลับเข้าพระบรมมหาราชวัง เสด็จพระราชดำเนินขึ้นพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกข์ เป็นเสร็จพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบ